พี่คนนี้เนี่ย
มาเลยเหรอ
เราทางเซอร์เซอร์เหมือนกันนะครับพี่กี้
เจอค่ะ อุ๊ย มาแล้วไหนคะไหนคะ
มาเลยครับสวัสดีครับ อุ้ยพี่พลนี่เป็นแฟนคลับพี่เหรอฮะ อ่ะพี่พลแนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
ครับก็สวัสดีครับเอ่อผมปันนพลค่ายชื่อว่า Box Music ครับผมก็รับบทเพลงเอ่อค่ายเพลงที่ สร้างศิลปินสามารถทำได้ครับผมแล้วก็วันนี้ก็มามีน้องๆวง The Castle แล้วก็ The Toy Post Box นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นงานครับงานสำหรับน้ำวงรู้จักกันดีครับวันนี้ก็จะมีน้องอิงค์วรันธรวันนี้เข้าชิง รางวัลกับเราด้วยแล้วก็อีกหลายศิลปินในปีนี้ครับก็รอติดตามผลงานของค่าย Box Music ได้เลยครับขอบคุณมากครับ
มีชื่อพี่พลแปะรับรองเลยว่าคุณภาพแน่นอนนะฮะ Box Music ครับผมอ่ะถ่ายรูปก่อนนะครับผมครับ นะฮะ วันนี้จัดเต็มทุกคนนะฮะหลายๆท่านวันนี้ก็เข้ามาช่วยเชียร์เพื่อนเนาะ นะครับมาเชียร์เพื่อนแล้วก็มากินนี่แหละ นะครับนะ อาหารดีเครื่องดื่มก็ดีเออ จริงเลยครับผม ไปต่อเลยนะ อ่ะเดี๋ยวพี่เรียบร้อยเชิญถ่ายรูปด้านในต่อเลยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับอยู่ที่ไหนครับอุ้ยสวัสดีพี่ท็อฟฟี่สบายสิสวัสดีครับ ท็อฟฟี่มาหล่ออย่างนี้ถ่ายรูปเลยดีกว่าเท่ๆเท่ๆพี่ท็อฟฟี่ โอ้โหนี่ มาคนเดียวทิ้งเพื่อนในวงมาเหรอครับพี่ท็อฟฟี่ วันนี้พี่ท็อฟฟี่ไม่ได้มาสามบาทสิบมาเป็นร้อยนะครับวันนี้โอ้โหวันนี้พิเศษมาก แล้วพี่ใครครับ โอ้ พี่ใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ไว้มันแอร์ด้วยนะครับ โอ้ แอล พี มาจริงๆเราถึงก็ต้องขยับออกเลย โอ้พลังรุนแรงพี่ใหม่สวัสดีครับ ครับ ผมเชื่อว่าตุ๊กกี้เนี่ยต้องเป็นแฟนคลับคนหนึ่งพี่ใหม่แน่นอน ทำตัวไม่ถูกเลย ครับผมพี่ใหม่ครับอยากให้พี่ใหม่พูดถึงงานวันนี้นิดนึงเป็นยังไงบ้างกับการแจกรางวัลให้กับศิลปินไทยของเรา
ก็เป็นความภูมิใจนะคะอย่างพี่เมย์เองก็เป็นนักร้องแล้วก็เป็นศิลปินของคนไทยด้วยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกๆคนที่อยู่เบื้องหลังก็คือนักร้องของเราเนี่ยเหน็ดเหนื่อยกันมามากเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ครับ ครับผม
มันสมควรแก่รางวัลนะให้เขาได้รับรางวัลให้เป็นความภูมิใจ
ครับ
เป็นความภูมิใจด้วยค่ะ
ครับผม
รอชนะเหมือนเพลงที่จะ
อุ้ย อุ้ยขอบคุณครับ พี่ใหม่ผมเชื่อว่าตุ๊กกี้อยากจะถามบอกว่าเมื่อไหร่พี่ใหม่เนี่ยจะมีซิงเกิลใหม่ๆให้ตุ๊กกี้ได้ฟัง อันนี้ดีกว่าครับพี่ใหม่เราเช็คต่อ
ค่ะก็เออจริงๆเนี่ยเดี๋ยวจะออกซิงเกิลในภายในปีนี้ค่ะแต่ว่าเออเคยเพื่อนเหมือนกันนะคะเพื่อนวง
ครับ
กันแบบว่ามาเพื่อ
อืม
ก็เลยเลื่อนไปก่อนนะคะ ก็เป็นการ
ครับ
on tour กันต่อไปก่อนนะคะ
ขอแค่สัญญาว่าได้ฟังนะโอเค
ได้ฟังแน่ได้ฟังแน่รอฟังนะคะ อย่าไปไหนค่ะ
ครับผมอ่ะและนี่คือพี่ใหม่เจริญปุระครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ใหม่ครับ
ยังสวยอยู่เลยอะ
สวยมากสวยมากสวยจริง
ฉันรู้สึกว่าฉันต้องขอตัวเข้าไปเติมหน้านิดนึงมาเจอพี่ใหม่แล้ว
ไม่ทันแล้วฮะ
ไม่ทันเหรอคะให้คุณแม่ช่วยได้เนาะ
คุณแม่จริงๆนะคุณแม่
ให้คุณแม่ดีกว่า
สวยมากสวยมากครับพี่ใหม่สวยเหมือนเดิมเลย แล้วเราก็จะรอซิงเกิลใหม่ๆของพี่ใหม่ต่อไปนะครับเออ
ค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวมีอีกหลายศิลปินนะครับเฮ้ย ยาวเลยครับพี่ใหม่ครับอ่าเชิญเลยครับผมอ่า
เริ่มทยอย ศิลปินเข้ามาแล้วเพราะใกล้จะเริ่ม
ใช่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ถ่ายรูปเลยดีกว่านะคะ
นะครับเก็บเก็บภาพบรรยากาศให้เต็มที่เลยนะครับทุกท่านครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วเชิญได้เลยนะครับ
เจอเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
มามาทยอยมาเลย โอ้ยแล้วก็ชา ยืนเฉยๆยืนเฉยๆเพราะฉะนั้นอัดรูปเต็มๆได้เลยครับพี่ครับเชิญถ่ายรูปได้เลยนะครับ
น้องระอมนะคะ เชิญค่ะ น้องกระชานะคะ
โอ้โหนะนี่เขามากับลุคใหม่นะปุ๊กกี้
มีความโอปป้านิดนึงเนาะ
เนอะเออเขาดีไซน์เสื้อผ้าเขาเองนะตอนนี้มีขายด้วยไปติดตามได้นะของประชานะช่วยกันช่วยกัน
เราช่วยกันเนาะ
นะครับ ช่วยกันขายช่วยกันขาย
ช่วยกันหาช่วยกันพอเนาะ
ครับผม อยากรับตัวแทนจำหน่ายไหมครับถ้าถ่ายดีพี่กับปุ๊กกี้พร้อมนะครับ
คุณอย่าแซวเขาสิคะกำลังเทคท่าถ่ายรูป
อ๋อโทษโทษโทษครับผม
เออ
อ่ะเรียบร้อยแล้วเชิญเลยครับคชาครับเชิญเลยครับเบลสุพ
เบลสวัสดีค่ะ
ล ครับสวัสดีครับเบลอ่าโหนี่เบลมาเรียบร้อยมากเลยนะเรียบร้อย
ถ้าถ่ายพี่ฮันไม่ได้แบบ
ภูมิฐานภูมิฐานอ่ะให้ถ่ายรูปเลยดีกว่าเบล
ทุกคนแต่งเต็มจริงๆนะ
จริงวันนี้
ดิฉันเห็นมองเข้ามานี่โอ้โห
อยากจะกลับไปเป็นชุดเลยอ่ะทุกพี่
อยากจะเข้าไปเปลี่ยนชุดตัวเองนิดนึงเพราะว่าเต็มมากจริงๆกับศิลปินทุกท่านนะคะ
รู้สึกว่าเราไม่ดีพอเออ ครับผมอ่ะก็ถือว่างานใหญ่นะฮะงานนี้งาน JOOX ของเรานะครับ อ่ะพี่ๆถ่ายเต็มที่ ถ่ายหล่อๆเลยนะครับขอบคุณมากครับเบลเจอพี่นะครับ
ทั้งหมดละ พันกว่ารูปแล้วนะคะตอนนี้
เอาละครับอ่ะต่อมาเลยครับต่อมาเลยอ๋อถ่ายรูปกันอยู่
มาไหมคะ มีคนสวัสดีค่ะ
เดินไปด้านในเลยครับเดินไปด้านในแล้ว
ขอถ่ายเขาหน่อยเออ
ใจร้อน คุณออสปราโมท
ไม่เกี่ยวหน่อยค่ะ
เห็นว่าวันนี้คุณมีซีนอะไรพิเศษพิเศษจะมาโชว์ด้วยคุณบอกหน่อยสิมีอะไรครับ
อ่าผมมีโชว์พิเศษมาวันนี้ครับผมบอกเลยว่าผมจะใช้ประสบการณ์ที่ผมสะสมมาตลอดชีวิตนะฮะเพื่อจะกลั่นออกมา
เริ่มรำคาญมึงแล้ว
ไปค่ะเข้าเข้าเลยดีกว่า
นี่ยังเหลืออีกยังไม่จบ
ยังเหรอ
ไม่ฟังหน่อยเหรอ
ขออีกทีขออีกที
มันจะต้องพีคเลยนะ เราจะกลั่นออกมาเพื่อจะมามอบความสุขให้กับผู้ชมในวันนี้
โอ้แปลว่าต้องเด็ด
เอ๊ จริงจะสุดขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมกันอ่ะถ่ายรูปอะไรครับโมปราโมท
เชิญค่ะ
นะฮะพี่โอ๊ตของเรานะครับ ตอนนี้ก็มีเพลงใหม่มาให้ฟังกันแล้วด้วยนะครับ ชื่อเพลงว่าวันก่อนนะครับ เอาเมื่อวาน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 ซิงเกิลแรกในชีวิตของเขาเลยนะครับ เออ ขอบมากโอ๊ตเดี๋ยวไปเจอข้างใน มามามาเยอะเหมือนกันเนี่ย
เชิญค่ะ ต่อไปเป็นส่วนของศิลปินของ White Music นะคะ
ครับผม
เชิญเลยค่ะ
ขอเชิญไวท์มิวสิกครับ อ่าเป็นดาก่อน
โอเคค่ะ
ได้เลยดา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวยเหมือนเดิม
เป๊ะปังมาก
เออ พูดเลยกับคุณผู้ชมหน่อยวันนี้เราถ่ายทอดสดผ่านทางแอปพลิเคชันของ JOOX ด้วย
ค่ะ วันนี้นะคะ Joox Music Award ครั้งแรกที่เราได้มาร่วมงานอย่างเป็นทางการ
ครับ
ก็ตัวเราเองเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเราไม่ค่อยได้เจอเพื่อนศิลปินแบบเนี้ยกันเยอะค่ะต่างคนต่างมีงานกันหมด
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นวันเนี้ยจะเป็นอีกวันหนึ่งที่เจอเพื่อนศิลปินเยอะมาก
ครับ
ก็คิดว่าว่าจะกลับบ้านช้า
อืม วันนี้มี after ด้วยนะดา อ่า
งั้นเดี๋ยวเจอกัน after party นะคะ
โอเคครับอ่ะถ่ายรูปเลยครับ
ถ่ายรูปค่ะ
ขอบคุณครับ ตรงกลางเลยดานะครับ
แหมมาแบบเป๊ะจริงๆนะคะดา
จริง สวยทุกงานดาเออชุดพิเศษมาก
ชุดแต่ละคนนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
เตรียมตัวมาเต็มที่กันจริงๆค่ะ
อ่ะ
พร้อมไหมคะ
เดี๋ยวถ้าใครพร้อมเรามากันต่อเลยดีกว่า ไวท์มิวสิกนะครับสวัสดีครับ
White Music ค่ะ
เอสโนวาสวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีครับและอะตอมด้วยแล้วรวมถึงพี่ลุลาด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับ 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 อ่า มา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 ขยับมาหน่อยดีกว่าฮะขยับมาหน่อยจะได้เข้ากรุ๊ปเออ
ขยับไปตรงกลางนิดนึงนะคะ คุณบอลไม่มีจุดยืนของชีวิตถูกไหมคะ
ครับผมตรงนี้ก็บังคุณดาครับ
จะเห็นแล้วคุณเก้ๆกังๆอยู่นะคะ
อ่ะก็สำหรับ Getsunova นะครับผม ได้ชิงนะฮะรางวัล Pub Hit Song of the Year แล้วก็ Rock Song of the Year ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันว่าเขาจะสามารถคว้าไปกี่รางวัลได้นะครับวันนี้นะครับ แหม ใส่กันเต็มๆนะฮะเชิญเลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคนที่ชิงรางวัลเยอะมากก็คืออะตอมนะครับโอ้โหหลายรางวัลเลยนะเดี๋ยวไปลุ้นข้างในดีกว่าเอาเฮ้ย
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย
เอาเฮ้ย โอเคฮะพี่บอลสวยมากนะฮะ สวยเหมือนเดิมนะครับอ่ะเรียบร้อยแล้วฮะเรียบร้อยเชิญด้านในได้เลยครับ
ได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นศิลปินจากเอ่อ Medicine Man นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับแหม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เออ
แดดค่อนข้างแรงวันนี้
ผม เออหนุ่มฮ่องกงหนุ่มฮ่องกง
มีการใส่แว่นนิดนึงนะคะ ตรงกลางเลยนะคะ
ผม ผม import จากฮ่องกงเกาหลีอะไรอย่างนี้เลยนะฮะ โอเคนะครับอ่านี่คือกลุ่มศิลปินเราเชิญด้านในเลยนะครับ
เยอะมากคุณโบทักทายกันก่อนดีกว่า
เยอะมาก นี่มีอีกเยอะเลยปุ๊กกี้
นี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญตรงนี้นะฮะถ่ายรูปหล่อๆกันเลยครับ
เชิญเลยค่ะ เชิญถ่ายรูปได้เลยค่ะ เพราะตอนนี้งานใกล้จะเริ่มเต็มทีแล้วค่ะคุณโบเราต้องรีบโกยศิลปินเข้าไปข้างใน
ใช่แล้วครับ โกยเข้าไปตอนนี้ทุ่มสิบเจ็ดนาทีแล้วนะฮะ เราจะค่อยๆทยอยเข้างานนะฮะตอนนี้ต้องรันกันเร็วนิดนึงนะฮะ โอเคนะครับอ่ะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเชิญด้านในเลยนะครับขอบคุณมากครับ เชิญเลยครับพี่ยักษ์สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต่อไปศิลปินจากค่าย ดี ซี Park แล้วก็
โอ้
Screen Lab นะคะ
นี่แก๊งเพื่อนเขากระจัดกระจายกันมาหรือยังเนี่ยค่อยๆมาพี่เชิญเลยฮะตากล้องครับจัดเลยครับอ่าของข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยฮะ
ถ่ายกันรัวๆเลยนะคะ อ่ะรวมกันเลยดีกว่าค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วเพราะว่าข้างในใกล้จะเริ่มงานกันแล้วนะคะ
อ่า ปล่อยของกันเลยครับเลยครับ อ่า เรารวมกันวงๆนะฮะอ่า
นี่
มาเลยนะครับมาเลยนะครับอ่า
ขยับชิดกันนิดนึงค่ะ จะได้เห็นภาพชัดๆนะคะ
ทีมนี้ดูแลโดยป่ายักษ์นะครับ <laughs> ดูแลทุกขั้นตอนการผลิตนะครับอ่ะเดี๋ยวเข้าไปสนุกอยู่ข้างในนะครับ เชิญเลยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะเชิญด้านในเลยนะคะ
เชิญด้านในเลยนะครับ เชิญศิลปินวงต่อไปเลยนะครับ
สวัสดีค่ะถือวิทยุทรานซิสเตอร์มาด้วยนะคะอันนี้เอามาฟังเพลงข้างในนะคะ
สวัสดีครับอุ้ย เออ ไปหาซื้อได้ที่ไหนเนี่ยโอ้โหโคตรเจ๋งเลยโอ้โห character
โอ้โห อันนี้คือ
โอ้มีเพลงส่วนตัวนี่มันเปิดได้จริงเหรอฮะมองตกใจ
นี่ใครอย่าเหยียบเท้าเขานะคะ
แล้วฮะโอ้โห
ส่งโรงพยาบาลนะคะอันนี้
ครับผม นอกจากพี่ที่ผมเห็นคนใส่อย่างนี้ก็คือพี่มดดำนี่แหละครับผม โอ้เท่มากเท่มาก
เห็นไหมเขาจัดเต็มจริงๆชุดวันนี้นะคะ
มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ครับ สุดยอด
ถ่ายรูปกันเลยนะคะ
character จัดมากนะฮะ อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับด้านในเลยครับผม
ขอบพระคุณค่ะ
เชิญด้านในเลยครับขอเชิญศิลปินต่อไปเลยนะฮะ
มาด้านนี้เลยค่ะมาในชุดขาวนะคะ
โอ้นี่มาขาวสะอาดขาวสะอาดเชิญเลยครับ ตอนนี้เจ้าของเพลงนี้กำลังจะเข้ามาแล้วนะครับน้องอิงค์วรันธร
อุ้ย
ชอบเหรอ
น่ารักนะคะ
คล้ายๆปุ๊กกี้ตอนสาวๆเลยนะ
เนาะมีความคล้ายกัน
อืม ครับผม
อายน้องเขาจังเลยอ่ะเยอะเลย
ก็หันมามองเราด้วยนะเหมือนเขาถือผู้ชายนมเลย
เขาชายตามามองแบบ
เบาๆมองตั้งแต่เท้าจดหัวเลยนะฮะเชิญด้านในเลยนะครับ
เห็นนะคะ ขอบคุณนะคะเชิญด้านในเลยค่ะ
เชิญน้องอิงเลยค่ะ
ไม่อยากเชิญเข้ามาเลยค่ะคนนี้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปุ๊กกี้แฟร์ๆนิดนึงแฟร์ๆนิดนึงเชิญเลยค่ะน้องอิงเออ
น้องอิงเชิญด้านในเลยค่ะเอาเหรอยังเหรอ
เดี๋ยวให้น้องอิงถ่ายรูปก่อนปุ๊กกี้เออ ถ่ายรูปก่อน
ไม่ชอบคนสวยๆเนาะ
เนาะ
วันนี้มาชุดขาวน่ารัก
สวยจริงน่าจริงเออ
คุณโบชอบเพลงของน้องอิงไหมคะ
ชอบมากครับและที่ชอบ
ทำไมเปลี่ยนเสียงเป็นเสียงสองล่ะคะ
ไม่ชอบจริงและที่ชอบกับผมใครรู้ไหมครับไอ้เผือกครับผม
และในส่วนของภรรยาคุณโบที่ดูไลฟ์สดตอนนี้อยู่นะคะ
เออลืมไปว่าเมียผมดูนะครับไม่เป็นไรนะครับชื่นชอบในผลงานของน้องเขา
ชื่นชอบผลงานเสียงน้องเขาแบบหวานมาก
ใช่ครับ จริงนะฮะดูแลการผลิตโดยพี่พลนี่แหละน้องอิง ขอบคุณมากครับอ่ะเดี๋ยวน้องอิงถ่ายรูปด้านในต่อเลยนะครับเชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะ
น่ารักจริงๆน้องอิงเชิญข้างในเลยค่ะขอบคุณค่ะ
มาเลยครับผมเชิญเลยครับ
มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะชุดสวย
สวัสดีครับ เชิญเลยเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
ถ่ายรูปเลยนะครับ
ลายตาของศิลปินมากวันนี้เยอะจริง
ผมไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้นะทุกที่
ใช่เป็นการรวมตัวศิลปินที่เยอะมากจริงนะคะวันนี้
มาวันนี้เนี่ยเรารู้ทุกอย่างเอ้ย อ๋อโอเคมาเดี๋ยวโอ้มีอีกเยอะมีอีกเยอะ
นี่เหมือนเข้าคิวต่อแถวซื้ออะไรกันอยู่เลยนะคะ
ใช่ใช่ครับผมเขาไม่ได้ซื้ออะไรฮะรอเข้างาน
มีขายอะไรหรือเปล่าคะตรงนี้
มีของกินอยู่ด้านในมีของกินอยู่ด้านในนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปได้เรื่อยๆอ่ะค่อยๆนะฮะเดี๋ยวทยอยเข้าไปนะครับอ่ะ
คับคั่งมากจริง เรียบร้อยนะคะเชิญด้านในเลยค่ะขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยเชิญเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับเชิญนะฮะ
เชิญค่ะ
อ่า ถ้าเป็นค่ายเดียวกันอะไรอย่างนี้เรารวมกันได้เลยนะครับ
ตอนนี้รวมกันได้เลยเนาะจะดูอบอุ่นนะคะ
เราขยับมาด้านนี้ได้เลยนะฮะอ่ะจะได้เต็มเต็ม
เราขยับเข้าไปตรงกลางๆจะได้เห็นภาพเด่นๆค่ะ
จริงครับ
นี่ ได้ไหมคะขยับขวานิดนึงค่ะอ่า
ครับผม อ่ะยังไงเดี๋ยววันนี้นะครับขอบคุณด้วยนะสำหรับผู้สนับสนุนของเรานะฮะงาน Joox ไทยว่ามีอะไรบ้าง
ใช่แล้วค่ะ
ครับ คุณผู้ชมที่ดูผ่านอยู่ทางบ้านนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนนะฮะติดตามกันยาวๆนะฮะงานของเรากำลังจะเริ่มแล้วนะครับผมอ่ะเรียบร้อยแล้วเชิญด้านในเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผมมีคนเดียวที่ถูกนะครับเอาคนนู้นด้วยไหมครับ
มาแล้ว
เอาด้วยนะนี่นี่
แก๊งตีใหญ่ของเรานะคะเชิญตรงกลางเลยค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นชายฉกรรจ์ชุดบอลนะคะ
นะ โอ้
ฉันเจอชุดบอลเนี่ยฉันวิ่งนะคะอันนี้
ย ดีๆทั้งนั้นเลยนะ
วิ่งเข้าหานะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ตายนะเจอไม่ได้จะวิ่งเขาใส่อย่างเดียว
คุณโบดูหมองไปเลยอะค่ะ
ครับผมเอาตกไปครับตกไป
หลังจากติดเขาศิลปินมานะคะ
ตกไปดีใจนะครับ โอ้ย
เรียบร้อยนะคะ
ขาวแบบนี้ก็กระดาษเลยนะครับ
ค่ะเชิญด้านในเลยนะคะ
เชิญเลยนะครับอ่ะเชิญด้านในเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าแก๊งโยบอยทีเจครับผมเจอแล้วครับแหมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับถ่ายรูปได้เลยครับแหมวันนี้จัดเต็มเลย
อยู่บอยทีเจและแก๊งของเรา
โอ้เท่มากๆ หรือเราเรานะครับ
มีการขายของไทยอินด้วยเดี๋ยวส่งบิลไปนะคะ
ถ้าตัวเหนียวตัวสกปรกนะครับเรามีสบู่สองก้อนโป่งโซฟกับจากเท้ากันด้วยนะครับ
นิดนึงค่ะ
เชิญเลยนะครับ โอ้พี่เล็กสวัสดีครับเชิญพี่อับดุลสวัสดีครับสวัสดีครับ